สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rock An' Ghost แล้วก็น้องๆนะครับ คลิป ที่ผ่านมานะน้องๆก็ มีวาซาบินะครับดื่มเหล้าเพียวนะ วันนี้พี่ก็เป็น เบื้องหลัง คนหนึ่งของ Rock An' Ghost นะครับ วันนี้ ที่ทำงานในครัวนะก็เลยจะหาของง่ายๆนะครับก็คือนี่ น้ำปลานะครับ เดี๋ยวเรามาดื่มกันสดๆเลยดีกว่านะครับ วันนี้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะฮะ น้ำพร้อมนะฮะ เอาเลยละกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ